ทุกคนมื้อนี้ข่อยเฮ็ดต้มยำไก่นะคะ ขาไก่นะคะ ข่อยเอาใส่เห็ดที่ไปเก็บมื้อนี้กับพ่อใหญ่นะคะ ทุกคน แทนเห็ดฟางนะคะ <laughs> ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่หอมลงไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ปิดฝาจักหน่อยนะคะ ตอนนี้ข่อยชิมแล้วนะคะ ทุกคนอร่อยมาก โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บชิมรอบสองค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานหรือเปล่าคะ จี๊ดจ๊าดนะคะทุกคน เบิ่งค่ะทุกคน จี๊ดจ๊าดขนาดเบิ่งตอนพริกนะคะ เบิ่งพ่อใหญ่เลือกกินนำข่อยได้บ่แต่ว่าบางพริกนะข่อยบ่อ่าผ่าดอกค่ะข่อยบ่หั่นนะคะก็เฮ็ดเป็นหน่วย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นพริกเผานะคะ See honey
What's this?
See
Jag ska inte rädda.
kantarell.
Mm.
Very fin kantarell. Så.
Här is Tom.
Tom.
Tom Kagai.
<laughs> Because uh, okay.
Ja.
Huh?
Ja.
Mm. I take this one. Bone.
Barn, alla barn.
Mm. Mm. อันนี้โอเค we yonder. How is taste?
Vi provar.
Or pour first. Maybe
Vilken?
you can uh, uh, put much uh, salt little eller?
Nej, it's okay.
Okay.
That's good.
Ja, jättebra.
Mm.
อืม
Det är jättebra.
Ja มาค่ะทุกคนบาดนี้มากินนะคะ แซ่บๆนำกัน
And then we can take little
Lime.
lime.
But I think it's uh, sura redan.
You take already.
Oh yeah.
But it's okay.
อืม
We like lime.
Yeah. เบิ่งพ่อใหญ่เราสิดูดเราสิดูด
Så.
โอเค
Ja, because we don't have any lime grass.
Nej, we don't uh, shop. We don't have in uh, Ica.
Nej.
อืม
Okej.
อืมโอเคเบอร์ยานเด
Now it's your turn.
Ja, โอเคฮันเนี่ย
Någonting Jan är hemma.
You don't see his car?
And it's very dark.
อืม
He go shopping, he say, and then
โอเค
I don't know where he go.
มาค่ะทุกคนบาทนี้มากินนะอ่าต้มยำไก่นะคะ
Tom Kha Gai, Swedish Tom Kha Gai.
อืมแซ่บค่ะทุกคน
Mm. With kantarell.
อืมใส่เห็ดอันคันตะแลนเห็ดมันปูค่ะ เก็บ เมื่อนี่ละพ่อใหญ่
In Thailand is champignon.
ยอเห็ดฟาง
Mm.
อืมอืมครับ
I don't know, take too much.
อืม
Ja, det är fin color.
อืมแซ่บค่ะทุกคน
Ja.
แซ่บ It's mean delicious.
Mm.
แซ่บ
แซ่บ.
อ๋อ
Mm.
Then another day.
พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วแซ่บหลายแล้วตักสองสองจานแล้วค่ะทุกคน
Mm.
I tell F C that you taught me in uh,
Mm.
Thai.
You can put this in here. This is warm money.
Okay. Then is uh, see อ่ะ พันตะ แลน
It's cold.
อืม
Mm.
อ่ะพันตะแลน
It's okay, take you. You can put back. Eller? Alla blir kalla.
อ๋อสวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะทุกคนแซ่บค่ะขนาด
Mm.
อืม
I eat kantareller.
อืม คันตะแลนเยอะจัง
This is yellow kantarell.
อืม เยอะโลอกครับ
Mm.
เกลี้ยงแล้วทุกคนแซ่บคักแน่ข่อย
Huh?
ข่อยก็กินสองจานคือกันจานที่สองข่อยตักซ้อนหนึ่งของพ่อใหญ่ก็ตักสองซ้อนนะคะ คนน่ะค่ะเบิ่งแซ่บแซ่บต้มยำข่าไก่นะคะทุกคน พ่อใหญ่ก็แห่นกระดูกนะคะ เบิ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี้ยงเหมือนเดิม
So now it's finished. Mm. What? For this dinner Saturday. Mm.
Good mat
Cup cum cup.
Was good älskling.
Mm. We have this very good.
อื ม
And we have for tomorrow maybe.
You're very much in the um
Mm. Or you can have
gryta. อืม
till uh, your jobbet.
อ๋อโอเค I can spot ja.
You see.
So
Yes.
อืม say hello honey.
Okay. Bye bye. Sawadee krap F C.
Good night.
Good night F C. <laughs> Time is six.
<laughs> เออโอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะทุกคน ก่อนอื่นขอต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ ค่ะวันหนึ่งหันพ่อใหญ่ฝรั่งกะอ่าขึ้นไปพักผ่อนแล้วนะคะอ่าเรามีอาการอ่าเหมือนจะเป็นไข้นะคะ เพราะว่าเราพาข่อยไปเก็บเห็ดกับอากาศอ่าสององศานะคะ แล้วก็อาจหนาวมากนะคะทุกคนนั่นแหละพอกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าอ่าแล้วคือข้างนอกหนาวพอเข้ามาในบ้านมันก็ อุ่นก็ร้อนจั่งซี้นะคะ นั่นแหละเพราะว่าดังไฟไว้นะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่าเหมือนจะเป็นไข้นะคะ ทุกคนข้อยก็เลยอ่าต้มยำไก่ร้อนๆให้เลาอ่ากินนะคะ นั่นแหละแล้วก็เลยขึ้นไปพักผ่อนกินยานะคะ ทุกคนนะคะค่ะข้อยต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เขียนคำแนะนำเกี่ยวกับโรคริดสีดวงมาให้ข้อยนะคะสามมื้อมานี่ข้อยถ่ายทุกมื้อเป็นปกติแน่แล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าข้อยกลับมาเป็นอีกคือเก่าข้อยก็จะลวกไข่นะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าลวกไข่มื้อละสองฟอง แต่ว่าข้อยนะเป็นคนที่บ่มักกินไข่ดิบนะคะ อาจจะลวกให้สุกแน่คันลวกสุกแน่มันอาจจะอ่าอ่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่า <laughs> จะเห็นผลหรือเปล่านะคะแล้วอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าให้ดื่มน้ำมื้อละห้าแก้ว เอาชั่วโมงตอนเช้าห้าแก้วนะคะ แต่ดื่มสองแก้วก็จะอ้วกแล้ว <laughs> ค่ะทุกคนมันจะแน่นนะคะ เวลาที่ขนาดแก้วเดียวนะตอนเช้านะก็กินน้ำอุ่นกับน้ำบักนาวแก้วเดียวข้อยก็รู้สึกว่าจุกเลยนะคะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าอยากหายก็คงจะต้องทำนะคะแต่ตอนนี้ก็ตั้งแต่มากินข้าวโอ๊ตสามมื้อนะคะที่ถ่ายทุกมื้อนะคะ ก็รู้สึกว่าระบายท้องได้ดีเติบนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าให้เอายาหม่องจากวัดวัดโพมาทานะคะ แต่ถ้ากลับเมืองไทยเขาก็จะซื้อไว้นะคะ ทุกคนนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็จะพยายามดื่มน้ำมื้อละสองลิตรก่อนนะคะแล้วก็กินข้าวโอ๊ตไปยามมื้อเช้านะคะมื้อนี้ก็จะกินมื้อนี้กินแต่ยามมื้อเช้านะคะทุกคน แต่ว่าสามมื้อที่แล้วก็กินทั้งเช้าทั้งแลงนะคะ นั่นแหละค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณในความปรารถนาดีหวังดีที่เป็นห่วงเป็นใยสุขภาพมาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ค่ะมี เอฟ ซี หลายท่านที่ถามนะคะว่าทางมาดามบ้านนอกอยู่คือบ่ทันได้เห็นมีหิมะนะคะอ่าปีนี้นะหิมะตกช้ามากเลยค่ะทุกคนปีกายนี่นะตกตั้งแต่เดือนตุลานะคะ อันนี้จะสิ้นเดือนแล้วนะยังอ่าบ่ทันได้มีหิมะตกมาเลยค่ะ แต่ว่าอากาศก็บางมื้อก็ติดลบหนึ่งลบสองนะคะทุกคนยามมื้อเช้าก็หนาวจนน้ำแข็งเกาะบันไดเกาะรถคือเก่านั่นล่ะค่ะ เพียงแต่ว่ายังบ่ทันได้มีหิมะตกในปีนี้นะคะ ทุกคนทางจังหวัดคานมานะคะ อ่าแต่คิดว่าอ่าเร็วๆนี้ล่ะค่ะเพราะว่าอ่าพ่อใหญ่อ่าเว้าว่าพยากรณ์ว่าอาทิตย์หน้านี้หิมะคงจะมาว่าซั่นค่ะทุกคนจั่งใดก็ท่าเบิ่งนะคะตั้งแต่ปีที่ข้อยมาปีแรกนะเดือนกันยาค่ะทุกคนวันที่สามสิบกันยานะคะหิมะตกจนว่าอ่าตกยามมื้อคืนนะคะข้อยบ่หลับบ่นอนเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ข้อยเห็นหิมะตกนะคะข้อยอยู่จนจนตีสี่ตีห้าข้อยสะออนนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละจนพ่อใหญ่เลามาหัวขวัญข้อยนะคะอ่าหิมะอ่าปีนั้นน่ะตกครั้งแรกนะเยอะมากนะคะทุกคนนั่นแหละข้อยแต่ก่อนข้อยก็บ่ทันได้อ่าทำคลิปอ่าวิดีโอนะคะข้อยก็จะถ่ายตั้งแต่รูปแล้วก็อ่าวิดีโอน้อยๆไว้นะคะทุกคนบ่ได้อ่าอ่าทำคลิปนะคะตกครั้งแรกนะตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะบ่เคยเห็นหิมะจักเทื่อเนาะเกิดมา <laughs> แต่ว่าทางเหนือตอนนี้นะลบสิบหกองศานะคะทางบ้านลูกชายหล้าของพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเพราะว่านะแกส่งวิดีโอส่งอ่ารูปหิมะอ่าสูงอ่าเพียงแอวเลยค่ะทุกคนบ้านแกน่ะจะอ่าต้องไถมีรถไถหิมะออกจากอ่าถนนที่แกเที่ยวนะคะนั่นแหละขนาดอยู่ประเทศเดียวกันกะอากาศบ่เท่ากันบ่คือกันนะคะภาคเหนือก็จะอยู่ใกล้ทางนอร์เวย์นะคะนอร์เวย์ก็จะหนาวหนาวนานกว่าประเทศสวีเดนนะคะภาคใต้ก็จะมาทางเดนมาร์กนะคะทุกคนนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละค่ะแต่ว่าบ่ว่าจะร้อนจะหนาวจั่งใดก็พากันรักษาสุขภาพนะคะตอนนี้นะข้อยก็เริ่มรักษาสุขภาพจะพยายามกินอาหารกินผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าร่างกายอายุมากขึ้นร่างกายเราก็อ่อนแรงเราจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพนะคะเดี๋ยวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาก็จะยากอีกนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาทักทายแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพากันรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย